สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวรอกอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรอกของทางผมเองนะครับ เป็นรอกที่ผมซื้อมานานแล้วครับ เป็นรอกที่ผมหัดเล่นตกปลาใหม่ๆเลยนะครับ น่าจะสักเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาแถวสุขุมวิทนะครับ ตัวนี้ตอนนั้นผมไปซื้อก็คือเขาจัดโปรตัวรอกกับตัวคันนะครับ ตัวนี้เป็นรอก D-MAX นะครับ D-MAX 30 นะครับ ตัวนี้หมาป่า Line Winder นะครับ รอกตกปลาหน้าดินนะครับ ตอนนั้นผมซื้อมันเป็นโปร จับคู่กับคันหมาป่านะครับ ตัวนี้ได้มานะครับ แล้วก็วันนี้ มีโอกาสหยิบมารีวิวนะครับ ก็เลยอยากจะลองเอามารีวิวให้ทางพี่ๆน้าๆได้ดูกันนะครับ รอกตัวนี้รอก D-MAX นะครับ มันเป็นทรง คลาสสิกหน่อยนะครับ เป็นทรงที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่กล่องก่อนดีกว่านะครับ ว่าตัวกล่อง D-MAX เขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ DM เบอร์ 30 นะครับ ถ้าเทียบเท่ากับตัวรอกธรรมดานะครับ ก็ประมาณเบอร์ 3,000 นะครับ ของตัวรุ่นหมาป่า D-MAX ตัวนี้นะครับ เขาทำออกมาทั้งหมด 4 เบอร์นะครับ มี D-MAX 20 นะครับ D-MAX 30 แล้วก็ 40 แล้วก็เบอร์ 50 นะครับ ตัวนี้ โอเค เราไปดูกันที่กล่องก่อนดีกว่านะครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อนะครับ เขาบอกว่ามันมีของแท้ของเทียมด้วยนะครับ ใหม่ๆเลยครับ ตอนนั้นที่ซื้อก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าเราได้ซื้อตัวแท้ตัวเทียมมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ ตอนนั้นที่ทางร้านเขาโฆษณานะครับ ว่าของเขาแท้นะครับ ผมก็เลยไปซื้อมาพอดีมันจับ เป็นโปรกับคันหมาป่าด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารอกตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ เป็นรอกหลักร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจในข้อมูลนะครับ แต่เขาบอกว่ารอก D-MAX เนี่ย รอกหมาป่าเนี่ยค่อนข้างอึดเลยครับ ค่อนข้างทนเลยแหละ แล้วก็เล่นปลาใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับ ตอนนั้นผมหัดตกปลาใหม่ๆ ผมก็ซื้อมา ผมก็ ฟังจากที่เขาโฆษณามานะครับ ตัวนี้นะครับ ใจก็อยากได้ก็ได้มานะครับ ตัวนี้เบอร์ 3,000 นะครับ ก็ เป็นเบอร์ยอดนิยมนะครับ หน้าดินก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาตีกับปลอมก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นอ่ะผมตีว่าของผมเป็นของแท้แล้วกันนะครับนะ เพราะว่า ซื้อมาจากร้านนะครับ เขาก็คงไม่น่าจะ พูดปดนะครับ หรือว่าโกหกนะนานแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาใช้ตกไม่ถึง น่าจะออกงานได้ไม่ถึงไม่เกิน 10 ครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหมาป่า Line Winder นะครับ D-MAX เบอร์ 3,000 นะครับ ไม่ใช่รถ Isuzu นะครับ ตัวนี้หลักๆเลยนะครับที่เห็นนะ High Speed นะครับ อัตราทดกิเลโชนะครับ 5.0 ต่อ 1 นะครับ ตัวนี้ มีบอกบริษัทผู้นำเข้านะครับ Vertical นะครับ ที่กล่องไม่มีอะไรเลยนะครับ ลูกปืนเป็นลูกปืนเขาบอกว่า3ตลับนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น2+1นะครับ ก็คือเป็นลูกปืน2ตลับนะครับ แล้วก็บวกกันกับตัวหนึ่งนะครับ นี่ มีตาโลโก้ Line Winder เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับอ้อ ในกล่องนะครับ มีตัวไดอะแกรมด้วยนะครับ ไดอะแกรมบอก part บอกอะไรนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆของตัวรอกนะครับ ตัวนี้ นะครับ แต่เล็กมากนะครับ ไม่มีอะไรละ นะครับ หลักๆทั่วไปครับ กล่องก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากนะครับ ไปดูกันที่ตัวรอกกันดีกว่านะครับ นี่ D-MAX นะครับหมาป่า Line Winder นะครับ DM เบอร์ 3000 นะครับ knob เขาเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมก็ มีตัวนี้ของผมนี่แหละครับ ที่ว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาที่สุดแล้วนะครับ ของผมนะครับ ส่วนมากที่ผมใช้มันจะเป็น พวกขา CNC พวก knob ยาง EVA หรือไม่ก็ทรงฝักบัวนะครับ เป็นโลหะเป็นอะไรนะครับ รอกตัวหมาป่าเนี่ยน่าจะมีมานานแล้วนะครับ ผมคิดว่าพี่ๆน้าๆนักตกปลาน่าจะเคยเห็นกันมานานแล้วนะครับ น่าจะมีใช้มานานแล้วล่ะครับ ตัวนี้ นะครับ ขาเขาก็เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวเดินหน้าถอยหลังของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติผมจะเห็นตัวเดินหน้าถอยหลังเขาจะอยู่ กันอยู่ใต้ล่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าของตัวหมาป่านะเขาอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ spool เป็น spool โลหะนะครับ เป็น spool อลูนะ เดี๋ยวเราไปดูแขนก่อนนะครับ แขนเขาเป็น แขนแบบเสียบนะครับ เป็นแขนเสียบนะครับ ไม่ใช่แขนเกลียวนี่ ตัวฝานะครับ มีจุกซีลนะครับ ปิดกันฝุ่นนะครับ ตัวแขนก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ ดูคลาสสิกหรือเปล่าครับ ดูแบบ มันดูคลาสสิกดูย้อนยุคอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนะ ผมก็มีของผมนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ สลับเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆดูไปทีละส่วนละกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ป่า Line Winder นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าแขนเขาเป็นเหมือนแขนพับหรือเปล่าครับ เวลาที่ผมเก็บรอกนะครับ เวลาที่ผมเก็บรอกนะ มันจะพับแขนลงได้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับเป็นลักษณะเป็นการพับแขนลงอย่างนี้ครับ นี่แขนพับ นะครับมันจะไม่เหมือนตัวที่ผมเคยใช้นะครับตัวที่ผมเคยใช้เวลาเราคลายรอกมาตัวนี้มันก็จะหลวมนะครับตรงนี้มันจะเป็นเนื้อทั้งชิ้นนะครับ เขาเรียกว่า CNC ครับแต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าแขนเขาเรียกว่า CNC หรือเปล่านะครับ ตัวนี้คือผมได้มาเนี่ยตอนนั้นได้มาต้องถือว่าผมมือใหม่มากๆเลยครับเป็นแบบเพิ่งหัดตกปลาเลยนะครับตัวนี้ได้มานะครับ ยังไม่รู้จักชิ้นส่วนหรือว่า อุปกรณ์ที่เขาประกอบเป็นรอกมากนะครับตัวนี้นะ ผมอาจจะข้อมูล ไม่แน่นนะครับไม่เพียงพอเลยแหละครับใหม่เลยแหละ นะครับเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกแขน CNC หรือเปล่านะครับ แต่ที่เห็นนะครับคือแขนก็เป็นแบบนี้แขนก็เป็นแบบพับนะครับ แล้วเวลาเราจะ ยึดแขนเขาให้ตรงนะครับเราก็ต้องจับแขนตัวนี้นะครับใส่ให้ตรงก่อน นะครับใส่ให้ตรงแล้วเราค่อยหมุนนะครับ ให้แขนเขาได้รูปก่อนนะครับเราค่อยหมุนเข้าไปนะครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกปืน2+1นะครับ ก็ พอใช้ได้นะครับ จะบอกว่าลื่นแบบลื่นหัวแตกเลยก็คงไม่น่าใช่นะครับแต่จะบอกว่าฝืดเลยก็ไม่น่าใช่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับตัวนี้ผมว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเคยเห็นที่ใน Shopee Lazada นะครับอะไหล่เขาค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยรอกหมาป่านะครับก็อาจจะเป็นรอกยอดนิยมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ รอกยอดนิยมรอกมหาชนนะครับ นี่ตัวฝามีคลิกเสียงสปริงนะครับ ฝาเป็นแบบนี้เลยนะครับฝาปกติทั่วไปผมเคยเห็นนะครับมีขายนะตัวนี้ ไปดู spool กันนิดนึงนะครับ spool เป็น spool อลูนะครับ spool โลหะนะ ตัวนี้ มีพิมพ์ตาหมาป่าเลยนะครับ DM30 นะครับอันนี้บอกขนาดความจุสายนะครับ ความจุสายตัวนี้นะครับ เขาบอกเป็นตัว PE เลยนะครับกับตัวเป็นหน้าตัดสายนะครับอย่างตัวนี้นะครับ PE เนี่ยเขาบอกว่า PE 2นะครับใส่ได้220นะครับถ้าเป็นตัว PE 2.5 เนี่ยใส่ได้200นะครับส่วนถ้าเป็น PE 3เนี่ยใส่ได้180นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเขาบอกเป็นหน้าตัดนะครับถ้าเป็นขนาดหน้าตัดเนี่ยถ้าเป็น 0.20 นะครับใส่ได้250นะครับถ้าเป็น 0.25 เนี่ยใส่ได้200นะครับถ้าเป็น 0.30 เนี่ยใส่ได้150นะครับตัวนี้ spool ตัวนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือเขาไม่ได้ปาดเฉียงนะครับตรงนี้ไม่ได้ปาดเฉียง45องศานะครับ เป็น spool แนว ล้นๆตรงๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่เหมือน spool ตัวที่พวกตัวที่ผมเคยใช้นะครับพวกรุ่นใหม่ๆที่ออกมานะครับตรงนี้เขาจะปาดเฉียง45องศานะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องบอก ตามความเป็นจริงนะครับนะเป็นการรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ spool เป็น spool อลูนะครับ เจาะรูนะครับ น่าจะเป็น เจาะรูเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก็เจาะรูเป็นทรงกลมๆธรรมดาเลยนะครับ กิ๊กเสียงนะครับ กิ๊กเสียงเป็นแบบกิ๊กเสียงเป็นกิ๊กเสียงแผ่นนะครับ ตัวนี้ นะครับ เสียงค่อนข้างดังนะครับ แต่ว่าอารมณ์ผมก็ยังเกรงๆอยู่นะครับ เวลาที่ กิ๊กเสียงสปริงหักนะครับ แต่เข้าใจว่าอะไหล่หาซื้อได้นะครับ ตอนนั้นผมหาซื้ออะไหล่ของกิ๊กเสียงของตัวรอกยี่ห้ออื่นนะครับ ตอนที่ search หาไปก็กิ๊กเสียงนี่ขึ้นมาอย่างเยอะเลยครับ พวกกิ๊กเสียงหมาป่าเนี่ย นะครับ อาจจะไม่ต้องเกรงเรื่องกิ๊กเสียงหักนะครับ แล้วก็ผมเห็นเขามี DIY พวกกิ๊กเสียงด้วยนะครับ ใช้กิ๊กใช้อะไรนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่หักนะ ครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ โอเค ตัวเฟิร์นกรีดเสียงนะครับ เล็กๆนะ ไม่ใหญ่มากนะครับ ลายโรเตอร์นะครับ bell arm นะครับ เป็นโช้คนะครับ ตัวนี้ ก็ น่าจะโอเคแล้วครับ bell arm เป็นโช้คนะครับ ซี่ลวดของแขนกว้านนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ เล็กนะ ผมอันนี้บอกตามตรงนะครับ ไม่ใหญ่มาก นะครับ บางรุ่นเบอร์ 3,000 พวกที่ผมเห็นนะครับ อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ 3+1นะครับ ตรงนี้เข้าใจว่าไม่น่ามีลูกปืนแน่ครับ น่าจะเป็นบูทธรรมดานะครับ ดูตัว body กันนิดนึงนะครับ body เป็นโลหะหรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่น่าใช่นะครับ ตัว body น่าจะเป็นตัวกราไฟต์นะครับ body กราไฟต์ นะครับ แต่ spool เป็น spool อลูนะครับ spool เป็น spool อลู body เป็นตัวกราไฟต์นะ แขนละครับ ผมว่าแขนไม่น่าใช่ CNC ด้วยนะครับ เนี่ย แขนดีวีดีน่าจะเป็นตัวกราไฟต์ด้วยหรือเปล่านะครับ เป็นรอกคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังยังอยู่ด้านหลังอยู่เลยนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ชอบเลย เป็นรอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมมีนะครับ แล้วก็ เป็นรอกที่ต้องเก็บครับ ตัวนี้ D-MAX เบอร์ 3,000 นะครับ ก็ดูลื่นๆดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวแกนนิดนึงดีกว่า ตัวแกนเป็นอะไรนะครับ แกนเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหล็กหมดนะครับ ตัวนี้นะ พอดีผมมีแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูดดู ตัวแกนเป็นเหล็กนะครับ นี่แม่เหล็กดูดติดเลยนะครับ ก็ดูคลาสสิกดีนะครับผมก็ชอบนะ แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้งานนั่นแหละครับ ใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องนึงแหละครับตัวนี้นะครับ ประกอบแขนก่อนดีกว่านะครับ รวมๆแล้วนะครับนะ ตัวรอกหมาป่า D-MAX นะครับหมาป่า Line Winder ตัว DM30 D-MAX ตัวนี้นะครับนะตัว body นะครับตัว body เป็นกาไฟนะครับตัวแขนผมไม่ฟันธงนะครับว่าเป็นโลหะหรือว่ากาไฟหรือเปล่านะครับ แต่ที่ดูจากสภาพดูจากการใช้งานนะครับผมคิดว่าแขนก็น่าจะเป็นกาไฟนะครับไม่น่าใช่โลหะนะครับ อันนี้ไม่ฟันธงนะครับ knob เป็น knob เรียกไม่ถูกเลยครับ knob แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียก knob ทรงนี้ว่าอะไร knob ตัวทีหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเรียกว่า knob ตัวทีนะครับตัวนี้ นะครับ spool เป็น spool นารูนะครับคลิกเสียงเป็นคลิกเสียงแผ่นนะครับฝาก็มีคลิกเสียงนะครับประมาณนี้นะครับ เขาบอกพลังเบรกหรือเปล่านะครับรอกตรงนี้นะ ผมจำไม่ได้แล้วนะข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมลงข้อมูลให้แล้วกันนะครับว่าพลังเบรกเขาลงไว้เท่าไหร่นะครับ ตัวรอกตรงนี้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าเกิน5นะครับ แต่ขอดูที่กล่องนี้นิดนึงนะครับที่กล่องเขามีบอกไหม พลังเบรกแม็กแดกนะครับ ดูแล้วไม่น่ามีนะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับรอกน่าจะเป็นจากประเทศจีนนะครับตัวนี้นะครับสินค้าจีนอีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักตัวรอกกันหน่อยดีกว่านะครับ น้ำหนักของตัวรอกนะครับอยู่ที่290นะครับ290กรัมนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวใส่เอ็นเข้าไปแล้วนะครับนะ อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ200เนี่ยแหละครับ280 290กรัมนี่แหละครับ ตัว body เขาทำรูปทรงมาก็ค่อนข้างคลาสสิกเลยนะครับแต่ว่า พอดีนะครับผมมี พิเศษอยู่นิดนึงครับผมมีแขน เดี๋ยวผมอยากจะลองเปลี่ยนแขนดูสักนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแขน ของรอกยอดนิยมนะครับตัวนี้นะครับแขนเป็นแขน CNC นะครับ knob เขาเป็น knob ฝักบัวเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นตัวแขนเสียบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแขนดูนะครับ ถ้าผมจะเอาแขนตัวนี้ใส่กับตัวรอกหมาป่า D-MAX นะครับนะหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับจะสวยไหม มันเหมือนกันนะครับมันเป็นทรงแขนทรงหกเหลี่ยมนะครับ ขนาดก็เหมือนจะเท่ากันด้วยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่แขนให้ดูเป็น guideline ก่อนละกันนะครับนะเผื่อพี่ๆนะอยากจะลองหาซื้อแขนตัวนี้มานะครับตัวนี้แขนตัวนี้ผมก็เคยเห็นขายใน Shopee Lazada นะครับเขาก็มีลงไว้นะครับ แต่ไม่รู้ไซส์รู้อะไรนะครับแต่ว่าตัวแขนของรอกตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นตัวเบอร์ 3,000 นะครับเท่ากันกับตัว DM ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยนใส่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ได้พอดีพอดีเลยนะครับนี่หกเหลี่ยมนะครับ <laughs> พอใส่มาแล้วก็ ดูเป็นยังไงบ้างครับ ดูแปลกๆดีไหมครับ มันก็ดูแปลกๆดีนะครับดูแบบ แต่ว่าถ้าถามว่าคลาสสิกไหมมันคงไม่คลาสสิกหรอกครับแต่ว่าถ้าถามว่ามัน ดูแปลกดีไหมมันก็ดูแปลกดีนะครับพอใส่เข้าไปแล้วก็ปกติคือเราจะเห็นกันนะครับส่วนมากรอกนะครับก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ย นะครับเป็น knob เป็นแขน CNC นะครับ knob ทรงฝักบัวประมาณนี้นะครับ พอใส่กับตัวเจ้ารอก D-MAX เข้าไปแล้วหน้าตาก็ ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับดูโหดไหมครับหรือว่า มันดูไม่เข้ากันนะครับแต่ว่าตัวแขนตัวนี้ใช้ได้เลยนะที่ผมใส่เข้าไปนะครับแน่นดีนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาแขนหักแขนอะไรนะครับเนี่ยผมว่ามัน ซื้อแขนนี้มาใส่ก็ได้นะครับ DIY ได้เลยครับเนี่ย ก็คือทรงก็แปลกดีนะครับ รอกหมาป่านะครับแต่ว่าแขนเป็นแขนแต่งนะครับ ก็สวยดีนะครับ ส่วนถ้าใครชอบคลาสสิกก็แขนเดิมไปเลยนะครับ อาจจะประมาณนี้เลยนะครับแล้วแต่ชอบเลย นะครับ อาจจะสรุปได้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวรอกหมาป่า D-MAX Line Winder นะครับตัวนี้นะครับเบอร์ 3,000 นะครับของผมหน้าดินนะครับตัว body นะครับเป็นกราไฟต์นะครับ ตัวแขนเดิมผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวกราไฟต์นะครับตัว knob เป็น knob เหมือนตัว T หรือเปล่าครับ knob ทำเป็นตัวไม้นะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมลองเปลี่ยนแขนมาใส่ดูนะครับ ตัว spool เป็น spool โลหะนะครับกิ๊กเสียงเป็นกิ๊กเสียงแผ่นนะครับตัวฝาก็มีกิ๊กเสียงนะครับ แล้วก็อัตราทด gear ratio ก็ 5.0 ต่อ 1 นะครับใส่สายใส่อะไรก็ตามปกติทั่วไปนะครับส่วนเรื่องพลังเบรกไว้เดี๋ยวผมลงให้นะครับว่ามันพลังเบรกมันประมาณกี่โลนะครับตัวนี้ที่ซื้อมานะครับ เบอร์ 3,000 นะครับก็เป็นงานอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับหน้าดินก็ได้ตีเหยื่อปลอมก็ได้นะครับส่วนตัวรอกก็น้ำหนักลักป่าประมาณ290 กรัมนะครับก็เกือบ3ขีดนะครับก็ไม่หนักมากนะ ตัวนี้นะครับผมใส่สาย N นะครับหรือว่าใครจะไปใส่ PE ก็ได้นะครับ พี่ๆนะอาจจะมีใช้นะครับตัวนี้นะครับเป็นรอกราคาหลักร้อยนะครับไม่ถึงพันนะครับตอนนี้นะครับที่ผมดูราคานะครับในราคาขายนะครับเบอร์ 3,000 อยู่ที่560นะครับ สีเป็นสีดำดำเงานะครับตัวนี้ spool เป็นสีเงินนะครับ เจาะรูลดน้ำหนักนะครับตัวนี้ไม่มีปาดเฉียงนะครับ45 องศาเป็น spool ตันๆเลยนะครับ spool long cast นะครับ แล้วแต่ชอบเลยวันนี้ลองมาใส่แขนดูนะครับ ก็สวยดีนะครับ ก็เป็นรอกที่ต้องมีติดไว้นะครับ สำหรับมือตกปลาอย่างเรานะครับสำหรับนักตกปลาอย่างเรานะครับ มีไว้ไม่เสียหลายครับ เก็บไว้ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องนึงครับ ถ้ายังไงพี่ๆนะจ๊ะชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วย แล้วผมก็ขอขอบคุณทางพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าผมมีอุปกรณ์ตกปลาอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาเจอกัน EP หน้านะครับ ถ้ายังไงงั้นผมขอตัวลาพี่ๆน้าๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ